โกรทฮอร์โมนสำคัญยังไง ทำไมใครๆก็พูดถึง ฮอร์โมนนี้ผลิตจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า มีหน้าที่กระตุ้นการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อและกระดูก เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด กระตุ้นให้เกิดการสังเคราะห์โปรตีนและสลายไขมันด้วย สำคัญขนาดนี้แล้วถ้าขาดโกรทฮอร์โมนจะเกิดอะไรขึ้น จะตัวไม่สูงหรือเปล่านะ เหมือนที่ใครๆชอบพูดกัน ถ้าสำหรับเด็กคำตอบคือใช่ค่ะ เพราะถ้าเด็กขาดโกรทฮอร์โมนจะส่งผลให้มีภาวะแคระหรือลักษณะแคระแกนตัวเตี้ยกว่าปกติ แล้วถ้าผู้ใหญ่ขาดโกรทฮอร์โมนล่ะจะเป็นยังไง ก็จะเป็นโรคซิมมอนค่ะ เครียดง่าย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและกระดูกก็ลดลงด้วย ถ้าอยากทบทวนความรู้เรื่องฮอร์โมนอื่นๆ หรือเรื่องชีวะเพิ่มเติม แนะนำให้อ่านหนังสือ Biology Ranger ชีวะม.ปลาย เล่มนี้มีสรุปเนื้อหาชีวะม.ปลายครบถ้วน ภาพประกอบสวยสีสีทั้งเล่ม อ่านเข้าใจง่าย จะใช้อ่านทบทวนสอบในโรงเรียน หรือสอบเข้าคณะในฝันก็ได้หมดเลยนะ